สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้กันต่อเลยนะครับโอ้โหมีข่าวว่าแมนซิตี้สนใจอีกแล้วครับอยากปาดหน้าทุกทีมครับคว้าตัวกุนเด้นะหากว่าเสียอาเก้ไปให้เชลซีนะครับโอ้โหมาฟังกันหน่อยนะครับ ข่าวนี้เอามาจากรายงานของสเปนครับบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยจะเข้าร่วมนะครับการแย่งตัวชูกุนเด้นะครับกองหลังเนื้อหอมของเซบีย่าหากพวกเขาเสียนาธานอาเก้นะครับ ข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโบครับบอกว่าเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยผู้จัดการทีมของแมนซิตี้ครับเป็นแฟนตัวยงของคูเด้และอาจจะพยายามคว้าตัวมาเสริมทัพในตลาดซื้อขายนี้ด้วยนะครับเชลซีและบาร์เซโลนาครับเป็นอีกสองทีมที่สนใจตัวแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้โดยยอดทีมจากลอนดอนอย่างเชลซีเนี่ยเกือบได้ตัวเขาเนี่ยไปร่วมทีมแล้วเมื่อซัมเมอร์ปีก่อนแต่สุดท้ายดีลก็ล่มไปนะครับ แม้จะยังติดตามสถานการณ์ของคูเด้อยู่นะแต่เชื่อว่าสิงห์บลูเชลซีเนี่ยเบนความสนใจไปที่มัตชาดาลิกของยูเวนตุสรวมไปถึงอาเก้ของซิตี้มากกว่านะครับหากว่าเชลซีเนี่ยคว้าตัวอาเก้มาได้เนี่ยก็จะทำให้ทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับมีที่ว่างสำหรับผู้เล่นในแผงหลังและคุนเด้เนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นตัวแทนในตำแหน่งนั้นด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับแมนซิตี้ยังไม่หมดคู่แข่งครับโดยเชลซีเนี่ยอาจจะหวนกลับมาพยายามซื้อเขาอีกครั้งก็ได้ครับจะหากพลาดการได้ตัวเดลิกที่ไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยต้องการตัวโดยทั้งสองทีมเนี่ยต่างวางคูเด้ครับไว้เป็นแผนสำรองกรณีชวดกองหลังชาวดัตช์ด้วยนะฮะ นอกจากนี้ครับบาร์เซโลนาอย่าลืมไปนะครับก็เป็นอีกทีมที่อยากได้ตัวคุนเด้เหมือนกันแต่อาจจะเป็นเรื่องยากครับเนื่องจากสถานะทางการเงินของต่างดาวบาร์ซ่าเนี่ยสู้ทั้งซิตี้เชลซีแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกไม่ได้นะครับ นับเป็นข่าวดีของเซบีย่าครับต้นสังกัดของคุนเด้นะที่พร้อมขายกองหลังชาวฝรั่งเศสให้กับทีมที่ยื่นราคาที่สูงสุดหลังจากขายเดโก้คาร์ลอสให้กับแอสตันวิลล่าครับด้วยค่าตัว ยี่สิบหก ล้านปอนด์เมื่อช่วงตลาดนี้ คุนเด้ครับย้ายมาจากบ็อกโดในปี สองพันสิบเก้า ครับและลงเล่นให้เซบีย่าไปแล้ว เก้าสิบห้า นัดยิงไป ห้า ลูกนะครับถือว่าฟอร์มก็จัดจ้านอยู่นะครับสำหรับคุนเด้ตอนนี้เป็นอะไรที่เนื้อหอมมากๆก็ต้องรอดูว่าจะไปจบกับทีมไหนตอนนี้มีแต่ทีมที่ให้ความสนใจในตัวคุนเด้ครับมีข่าวมานานแล้วกับเชลซีนะแต่ก็ดีลก็ล่มไปนะครับทุกคนคิดเห็นในคอมเมนต์เข้ามาให้ผมเลยสำหรับอนาคตของชูกุนเด้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับในช่วงสายๆเที่ยงครับสวีดัสสวัสดีครับ